ส่งผลให้คุณวิชัยนะครับผ่านเข้ารอบ
ใบหน้าที่เห็นนี้คือใบหน้าที่เกิดขึ้นจากการนำชิ้นส่วนของตัวละคร 5 ตัวมาประกอบกัน ชิ้นส่วนแรกคือเค้าโครงใบหน้าและทรงผม ซึ่งมาจากตัวละครที่ชื่อว่าโมโมทาโร่ ชิ้นส่วนต่อมาคือดวงตาของตัวละครที่ชื่อว่าอะตอมุ จากเรื่องเจ้าหนูปรมาณู ชิ้นส่วนจมูกที่เห็นนี้มาจากตัวการ์ตูนที่ชื่อว่าโกดะทาเคชิ หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของใจแอน ชิ้นส่วนต่อมาคือลายก้นหอยบนแก้ม ซึ่งเป็นลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ของนินจาฮาโตริ ชิ้นส่วนสุดท้ายก็คือชิ้นส่วนปาก ซึ่งมาจากตัวการ์ตูนที่ชื่อว่ามาเอดะไทซอน จากการ์ตูนเรื่องจอมเกย์บลูส์
เอาละครับตอนนี้ก็เหลือผู้เข้าแข่งขัน3ท่านตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือผมจะมีภาพมาให้ชมกันแล้วก็กดไฟตอบคำถามได้นะครับพร้อมนะครับการอ่านการ์ตูนโดยทั่วไปนั้นคนอ่านก็จะต้องติดตามอ่านตั้งแต่ต้นจนจบ ดังนั้นในข้อนี้เราจึงมีภาพของช็อตจบ ในหนังสือการ์ตูนมาให้ดูกันมือวางไว้ที่ปุ่มไฟได้นะครับ คำถามนะครับ ถามว่า ตอนนี้นะฮะก็เกิดเหตุอีกปรากฏการณ์หนึ่งครับซึ่งเป็นการตัดสินใจของคุณ Geranun นะฮะเมื่อกดไฟตรงนี้ยังไม่ทันถามคำถามแต่ก็เป็นสิทธิ์นะครับเพราะว่าเมื่อตัดสินใจว่าจะตอบ โดยที่ไม่รู้คำถามก็เป็นสิทธิ์ของคุณพร้อมนะครับเพราะนั้นผมจะเปิดภาพให้คุณดู ต้องตอบให้ถูกนะครับ ทั้งสิ่งที่เราต้องการที่จะถาม นะฮะ และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณ ออกมา โอ้โห คิดว่าจะถามอะไร เคลียร์ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบหน่อยว่าคุณคิดว่าคำถามเราจะถามอะไรครับ
อันดับแรกเลยนะครับถ้าสิ่งที่คิดว่าเป็นคำถามเนี่ยผมเห็นในนี้จบจบ
จอบอจบ แล้วไงต่อ
และไอ้สองรูปเนี้ยจบจบเนี่ย ภาพนี้ก็เป็นตอนจบภาพนี้ก็เป็นตอนจบ เพราะฉะนั้นคิดว่า มีโอกาสถามว่าตอนจบ สูง ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคือเรื่องนี้เรื่องอะไร น่าจะถาม
ครับ
นะครับ ประเด็นที่สาม ที่น่าจะถาม ไม่รู้ว่าจะถามหรือเปล่าก็ว่าก็อาจจะต้องบอกก็คือคนเขียน พอผมเห็นลายเส้นผมจำได้ดูปั๊บ
แนวทางวิเคราะห์3ทางแล้ว
ครับผม
สิ่งที่จะตอบก็คือ
ข้อแรกนะครับที่ทาย ประเด็นข้อที่หนึ่งคือเรื่องตอนจบ เพราะว่าเห็นจอบอจบเนี่ย แล้วก็พอเห็นไอ้จอบอจบเนี่ยแล้วเนี่ยพอดีกลับมาดูไอ้ภาพนี้ มันก็เป็นตอนจบเหมือนกัน
นี่ภาพอะไรเห็นอะไรบ้าง เอาอะไรอยู่นี่
มันเป็นภาพบันไดฮะมันเป็นภาพบันไดที่ขึ้นบนภูเขา
โอ้ ครับ
เป็นภาพบันไดที่ขึ้นบนภูเขาภาพเรื่องนี้คลาสสิกมากๆเพราะฉะนั้นเห็นแค่บันไดก็นึกออกแล้วบันไดขมวก
นี่หมวกฮะ โอ้
หมวกอันนี้หมวกสีแดงด้วยนะฮะ
สีแดงด้วยเหรอฮะ
ถ้าเกิดจำได้นะใครอ่านเรื่องนี้นะจะต้องรู้ว่าหมวกสีแดง
โอ้โห
แล้วบันไดอันเนี้ยเป็นที่ถกเถียงว่ามันมี99ขั้นหรือ100ขั้น
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ครับผมนอกเหนือจากการเป็นตอนจบแล้วก็เป็นตอนเริ่มด้วย
อ้าว
ของการ์ตูนเรื่องนี้
จุดจบกับจุดเริ่มเป็นจุดเดียวกัน
จุดเดียวกัน
โอ้โห
เรื่องนี้ผมจำได้เป็นพิเศษเนื่องจากว่าพระเอกเกิดวันเดียวปีเดียวกันเดือนเดียวกันกับผมคือ15พฤศจิกายน2512หรือ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
นี่เรื่องจริง พูดจริงๆครับ
ที่แท้คุณ Geranun ก็เป็นพระเอกเรื่องนี้เอง
ใช่เนี่ยคนนี้
โอ้โหมา
เพราะว่าใช่ผมโดนตีหัวแบะเลยเพราะเขารักซ้อน2คนผมมีคนเดียว
อ๋อนี่คือข้อแตกต่างนะ
ครับตัวละครในเรื่องนี้มีอยู่3คนพระเอกชื่อเคียวสเกะ นะครับเป็นหนุ่มพลังจิตทำให้เขาต้องย้ายบ้านบ่อยๆและภาพนี้ถ้าเกิดเป็นตอนจุดเริ่ม ก็เป็นตอนที่เขาย้ายมาเมืองนี้ ถ้าเป็นตอนจุดจบก็เป็นตอนที่เขา กลับมาเจอคนที่รักเขา นางเอกเนี่ยชื่อมาโดกะ
โอ้
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เกิดวันที่15พฤศจิกายนเหมือนกัน มาเป็นนางเอกคนที่สอง
อ๋อที่ว่ามีรักซ้อนสอง
ใช่แต่ว่าเขาอ่อนไปอีก2ปีคือเกิด1971เรื่องนี้จำได้เพราะพระเอกจริงๆเลยเรื่องนี้ก็คือ
คน
Orange Road ถนนสายนี้เปรี้ยว
โอ้ Orange Road ถนนสายนี้เปรี้ยว
ฮะแล้วก็อันเนี้ยเป็นลายเส้นที่เก่ามากๆเก่ามากๆแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครคุ้นๆนะฮะ
ครับ
มันมีข้อสังเกตอยู่3ข้อ
หนึ่ง
พอเห็นปุ๊บเนี่ยต้องนึกออก คือโรงเรียนมัธยมเซชู
โรงเรียนมัธยมเซชูที่เขียนอยู่ตรงนี้นะฮะท้ายๆนี้นิดเดียว
มันอยู่ในการ์ตูนเรื่องหนึ่ง แล้วก็เกมเซตนะครับเกมเซตแปลว่าเป็นการ์ตูนกีฬาแน่ๆ
อ๋อ
แล้วทีนี้เนี่ยสไตล์ของอันเนี้ยมันมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งที่แกชอบใช้สไตล์แกไม่ใช่ชอบแบบจบดุนๆว่าเอ้ยอย่างนี้พระเอกนางเอกนี่รักกันจบ
happy
ไม่ใช่สไตล์อาจารย์คนนี้แกจะต้องจบด้วยสไตล์ต่างๆ อย่างเช่น
คือสัญลักษณ์บางอย่าง
มีสัญลักษณ์บางอย่างแทรกอยู่แล้วให้คนอ่านเนี่ยจินตนาการคือทุกคนเนี่ยจริงๆมันนึกอาจจะนึกต่างกันนะ
ในภาพเดียวกันอาจจะมองเห็นคนละมุมกัน
แต่เห็นอันเนี้ยฉันอาจจะคิดของฉันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นตอนจบโดยทรายที่มันจะสมบูรณ์ในใจของแต่ละคน
สมบูรณ์ในใจมากดีจังเลย
และเนี่ยทำให้งานเขียนของแกต่อมาเนี่ยเป็นงานเขียนที่แบบคนชอบมากๆเลย
เปิดตัว
เรื่องนี้เนี่ยเป็นการ์ตูนเบสบอลชื่อนายขอดมยาดมครับ
ต้องเลือกนะฮะจริงๆต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งว่าคุณจะเลือกตอบอะไรไม่สามารถที่จะตอบหวานไปอย่างชนิดที่ว่าเอาทุกอย่างมันไม่ได้ฮะ
อ่ะผิดก็ไม่ใช่เซียนถูกก็เป็นเซียน
อ้าวใช่ฮะ
แค่นั้นเองผมถือว่าถ้าเกิดถามเรื่องตอนจบต้องถามเรื่อง
ตัดสินใจว่าจะเลือก
ทายว่าเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
ตอบแล้วครับ
จะตอบนะครับเอาละครับประจำที่ได้เลยครับ สิ่งที่คุณจะตอบคือ ภาพแรกชื่อ
ภาพแรกที่มีหมวกนะครับ กับบันไดที่ขึ้นเนี่ยก็คือ
ครับ
ถนนสายนี้เปรี้ยว Orange Road
อีกภาพหนึ่งครับ
ภาพที่สองเนี่ยทายว่า นายของอาจารย์อาเดจิมิชิริ
คำตอบนะครับ ถ้าถูกผ่านเข้ารอบทันทีถ้าผิดนะฮะหยุดหนึ่งครั้งแล้วก็รอให้เป็นสิทธิ์ของคนอื่นนะฮะ บอกได้เลยว่าต้องถูกทุกข้อนะครับ และนี่คือผลนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ คุณมาถูกทางแล้วนะฮะ แต่จะถูกหมดหรือไม่นะฮะ แล้วก็ ถูกต้องนะครับ โอ้ ยอดเยี่ยมมากนะฮะเป็นไงบ้างความ
ผมจะเสียใจมากเลยถ้าจะทายงานของอาจารย์สองคนนี้ไม่ถูก
คำถามที่ไม่ได้ฟังคือคำถามถามว่าช็อตจบที่เห็นนี้มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรด้วยนะฮะนี่คือสิ่งที่คุณวิเคราะห์มาแล้วก็มาถือว่าเสี่ยงมากนะฮะแล้วก็เสี่ยงสำเร็จด้วยนะครับออกมา Orange Road ครับโอ้โห กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนายมา โอ้โหจับหัวใจเลยเป็นไงฮะตื่นเต้นมาก
คิดไม่ถึง ยอมรับว่าจริงๆแล้วนะครับด้วย automatic รีบกดไปหน่อย แต่เมื่อกดไปแล้ว มันต้องพยายามหาคำตอบให้ได้ซึ่งยากมากๆเพราะว่า สุดยอด แต่โชคดีที่ว่า คือเชื่อว่าตัวเองจำได้อะ ผมเชื่อแค่นี้เองกับการวัดดวงแล้วก็ โชคดีด้วยที่เป็นอาจารย์สองท่านนี้
ครับ อย่างน้อยอย่างที่บอกนะฮะคือความทรงจำของเรานะฮะการเป็นแฟนพันธุ์แท้คือการมีข้อมูลความรู้ต่างๆการเรียนรู้ด้วยความเข้าใจเข้าไปข้างในเนี่ยนะฮะมันก็เลยทำให้เรากล้าที่จะตัดสินใจและมั่นใจได้นี่คือสิ่งที่ได้จากแรงบันดาลใจจากการอ่านหนังสือด้วยนะฮะ มาไม่เสียทีนะครับกับความเสี่ยงครั้งนี้นะ รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยนะครับ
อันนี้คือชนะตัวเองเลย
ชนะตัวเองเลยนะฮะสำคัญที่สุดเลยนะครับยิ่งใหญ่มากคุณ
พอละพอใจ
Geranun ผ่านเข้ารอบครับ
ยิ่งใหญ่
ฉากจบที่เห็นนี้เป็นฉากจบที่มาจากเรื่อง Orange Road ถนนสายนี้เปรี้ยว ผลงานของมัตสึโมโตะ อิซุมิที่ตีพิมพ์ออกมาเมื่อราวๆปี 2527 ได้รับความนิยมไม่น้อยการ์ตูนเรื่องนี้นำเสนอเรื่องราวรักสามเศร้า ระหว่างคาสึกะเคียวสึเกะนักเรียนใหม่ที่มีพลังจิตกับอายุคาวะมาโดกะสาวซ่าประจำโรงเรียนและฮิยามะฮิคารุนักเรียนรุ่นน้องที่มาแอบหลงรักเขาฉากจบต่อมาคือภาพที่มาจากเรื่องนายผลงานของอาดาจิมิสึรุซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 2521 ถือเป็นผลงานเรื่องแรกที่เขาทำเองหมดทุกขั้นตอนนายเป็นการ์ตูนตลกโรแมนติกที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับกีฬาเบสบอลเช่นเดียวกับหลายๆเรื่องของอาดาจิแต่ในแง่วิธีการดำเนินเรื่องและมุกต่างๆอาจจะดูด้อยกว่าผลงานในยุคหลังๆของเขาเพราะมันคือจุดเริ่มต้น
และนี่คือการตัดสินนะฮะของสองท่านนี้นะครับ ใครจะสามารถผ่านไปสู่รอบต่อไปได้ ขอให้พยายามให้ดีที่สุดนะครับ การดูการ์ตูนให้ได้อรรถรสนั้น เรื่องของเพลง ก็นับว่าเป็นองค์ประกอบที่